กราบสวัสดีครับ FC ทุกคนของน้องแอมชลธิชา วันนี้ผมมีข่าวที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ มาฝากคุณผู้ชม กับ 1 ล้านวิวแรกของสาวชานุมานหลานท้าวเวสสุวรรณ ในเพลงผาแดงของน้องของน้องแอมชลธิชานะครับ หลังจากที่ปล่อยซิงเกิลใหม่เมื่อล่าสุดในวันที่ 18 ที่ผ่านมา ยอดวิวตอนนี้ทะลุ 1 ล้านวิวไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะได้การสนับสนุนจากแรงเชียร์แรงใจจาก FC ของน้องแอมชลธิชา และเรามาตามลุ้นกันต่อนะครับว่า เพลงผาแดงของน้องของน้องแอมชลธิชา จะทะยานสู่ 10 ล้านวิววันไหน หรือว่าจะมีซิงเกิลใหม่มาฝากคุณผู้ชมอีกนะครับ สามารถติดตามรับชมกันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ